กรณีศึกษานะครับ มีเพื่อนสมาชิกโทรเข้าบริการหมอคอม 1414 plus นะครับ เพื่อนยกโทรศัพท์มากดตึ๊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 ดหมายเลข 1414 กดโทรออก โทรติดปั๊บกด 9 และกด 1 ก็จะสนทนากับผมนะครับ บริการหมอคอมในวันจันทร์ถึงศุกร์ 10 โมงเช้าถึงเที่ยง มี ความ แบบอึดอัดใจเรื่องการใช้ iPhone อยู่ว่าตอนนี้จะโอนเงิน เขายกตัวอย่างเรื่องจริงมาเลยคือจะโอนเงินผ่านแอป K Plus แล้วกัน แล้ว เขาบอกว่าตอนนี้เขา ไม่สามารถโอนได้ไม่รู้เน็ตเป็นอะไร ก็เลยมีการตรวจเช็คกัน เช็คไปเช็คมาครับ อยู่บ้านก็เป็นการเชื่อมต่อ Wi-Fi เข้าไปดูที่การตั้งค่านะครับผมแล้วก็ ปัดไปที่ Wi-Fi เขาบอก Wi-Fi ไม่ได้เชื่อมต่อ ซึ่งปกติ Wi-Fi จะมีการเชื่อมต่ออัตโนมัติก็เลยลองกดเข้าไปพอกดเข้าไปปุ๊บแล้วก็เลือกที่ชื่อ Wi-Fi 2.4G หรือ 5 GHz กดปุ๊บเขามีการเตือนเรื่องของ การ เกินกำหนดชำระก็รู้แล้วว่าติดปัญหาเรื่องน่าจะยังไม่ได้ชำระก็เลยถูก เขาเรียกว่าระงับการใช้เน็ตบ้านอยู่นะครับ แต่สมาชิกก็บอกว่าเขามี เน็ตมือถือผมก็เลยเดี๋ยวขออนุญาตผมก็เลยลองให้เขาทำอย่างนี้ดู
9:33 นาทีการแจ้งเตือน1รายการ
ลองให้เขา ปิด Wi-Fi
โอเค ปิด Wi-Fi ให้แล้ว
คือจะสั่งด้วย Siri นะครับว่า
ข้อความแต่2ครั้งเพื่อเปิด
เขาก็ กดปุ่มด้านข้างหรือกดปุ่ม Home แล้วก็เรียกบอก Siri ว่าปิด Wi-Fi ก็ Wi-Fi ก็จะถูกปิด แล้วก็ ลองให้เขาเช็คดูก่อนตอนนี้ Siri ทำงานแบบออฟไลน์ได้ก็เลยบอกเขาว่าเอ๊ะเมื่อกี้ลืมดูไปดูที่การตั้งค่าไปดูที่ cellular แต่ว่าง่ายสุดก็เรียก Siri อีกก็บอกเปิด 4G ก็ได้หรือเปิด 5G อย่างเงี้ย เปิด 4G
ข้อมูล cellular เปิดอยู่แล้ว
ของเขาเนี่ยข้อมูล cellular ถูกปิดอยู่ข้อมูล cellular ก็จะถูกเปิดขึ้นมา
ข้อความ แต่ 2ครั้งเพื่อเปิด
หลังจากนั้นครับก็บอกว่าเอ๊ะ มีเสียงดังตึ้งเข้ามา แสดงว่าตอนนี้เน็ตกลับมาใช้ได้แล้วเน็ตกลับมาใช้ได้แล้วเนี่ยยังมีตึ้งอันนี้
ลาซาน
Lazada แต่ของเขาเป็นไลน์ตึ้งเข้ามาเขาบอก ตอนนี้เน็ตเหมือนเน็ตใช้ได้แล้วไลน์ก็ตึ้ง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 เข้ามาเลยนะครับผมแต่สิ่งที่เขาต้องการตอนนี้คือเข้าแอป การเงิน เขาของเขาตอนนี้เขาอยากจะโอนเงินน่าจะใช้ทำอะไรสักอย่างนะครับผมก็
โฟลเดอร์ชาพิน3แอปโฟลเดอร์การเงิน
ผมก็เลยบอกงั้นลองเข้าที่
รายการ รังสรีหน้าที่1รังสรีเทพัสรายการใหม่41รายการ
อ้าว 9:35แล้วใกล้เปิดบริการหมอคอม 10 โมงแล้ว
เป๋าตังเทพัสรายการใหม่41รายการ
เขาก็เข้าสู่แอป
แต่2 ครั้งเพื่อเปิด เป๋าเทพัสรายการใหม่
K Plus กดเข้า K Plus ปึ้ง
เทพัสขออภัย
อ้าวทำไมเขาบอกว่าขออภัยปัดขวามา
ไม่พบสัญญาณอินเทอร์เน็ตกรุณาตรวจสอบว่าคุณได้ทำการเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้ว106
อ้าวไม่พบสัญญาณอินเทอร์เน็ต
ตกลงปุ่ม
อ้าวแล้วปัดมามีแต่ตกลง
ขออภัย
เอ้า
ไม่พบสัญญาณอินเทอร์เน็ตกรุณาตรวจสอบว่าตกลงปุ่ม
ปัดขวามา ที่ตกลงแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้ง
ขออภัย
ก็ขึ้นแต่แบบเนี้ย
ไม่พบสัญญาณอินเทอร์เน็ตกรุณาตรวจสอบว่าคุณได้ทำการเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้ว106
มีโค้ด 106 ปัดขวามาตกลงเคาะ
ตกลงปุ่ม ขออภัย
ขออภัยอย่างเดียวเลย
K Plus รายการใหม่ 41รายการ
โอ้โห เหตุการณ์นี้นะครับ อ้าว เดี๋ยวขอเช็คสัญญาณอินเทอร์เน็ตก่อน
พลังงานแบตเตอรี่ 4G รายการบนแฟลช YouTube ราย
นี่ไงต่อแล้ว เราเช็คยังไงว่าเน็ตใช้ได้ใช้ไม่ได้
การตั้งค่าสตรีม YouTube รายการใหม่ 698 รายการ
ผมเช็คจาก YouTube ถ้าคลิป YouTube มีรายชื่อขึ้นแสดงว่าเน็ตใช้ได้ ปุ๊บปุ๊บเคาะไปที่ YouTube ปุ๊บ
YouTube แคทปุ่ม
เนี่ย
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด2-1เรนเจอร์
แมนยู 2-1 นะครับเมื่อคืนนี้บรูโน่เฟอร์นันเดสยิงตอนช่วงทดเกิน90นาทีไปแล้วอะทดเวลาบาดเจ็บนะครับ อ้าวใช้ได้นี่นาอ้าว เหตุการณ์นี้ก็เลย
Home YouTube
เกิดอะไรขึ้นอ่ะกรณีนี้นะครับผมก็เลยบอกว่างั้นมาลองไปด้วยกันนะครับเริ่มต้นเปิดการตั้งค่าครับจะเรียก Siri ก็ได้บอก Siri ก็ได้หรือหาไอคอนการตั้งค่าเดี๋ยว หาไอคอน
การตั้งค่ารายการนำรายการ
การตั้งค่านะครับ1นิ้วแตะ2ครั้งที่การตั้งค่าเข้าไป
สองครั้งเพื่อเปิด การตั้งค่า
แล้วจริงๆนะครับถ้าใช้ iOS 18 ให้ปัดขวาไปสุดที่คำว่าแอปนะครับเนี่ยปัดขวามาสุดที่คำว่า
แอปปุ่ม
แอปและ1นิ้วแตะ2ครั้งแล้วก็ปัดขวาไปเรื่อยๆ เข้าไปในแอปเนี่ยปัดขวาไปเรื่อยๆหา K Plus ให้เจอหรือหา แอปที่เราเกิดปัญหาแต่ว่าง่ายกว่านั้นครับเมื่อเราเข้ามาในการตั้งค่าเนี่ย
การตั้งค่าหัวข้อ
แล้วปัดขวามาครับ
ค้นหาช่องค้นหา
ปัดขวามาที่
การตั้งค่าค้นหาช่องค้นหา
ค้นหาช่องค้นหานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดโหมดนี้ก่อน
สองครั้งเพื่อแก้ไขปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการ คุ้มล็อกไม่ให้หมุนโฟกัสปุ่ม
เปิดโหมดโฟกัสก่อน
ปัดขึ้นเลือกโฟกัสห้ามรบกวน
เพราะว่าน่าจะมีเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามานะครับ
การตั้งค่า Face ID และรหัสปุ่ม
เดี๋ยวนะครับเราอยู่ที่การตั้งค่าหัวข้อนะครับปัดขวามาทีนึง
การตั้งค่าหัวข้อ ค้นหาช่องค้นหา
จะมีค้นหาช่องค้นหาใช่ไหมครับ
สองครั้งเพื่อแก้ไขปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงาน
ให้1นิ้วแตะ2ครั้งเรามาใช้ความสามารถของการค้นหากันบ้างครับ
ช่องค้นหา
ค้นหาใน
ช่องค้นหากำลังแก้ไขค้นหาโหมดตัวอักษร
การตั้งค่านะครับ หลังจากนั้นเปลี่ยนแป้นพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษแล้วผมก็บอกให้สมาชิกลองกดตัว K กิโลครับ
Cap K.
เนี่ย
Cap K.
K ตัวเดียวเลยเพราะว่า K plus ใช้ K เว้นวรรค plus นะครับเมื่อพิมพ์ตัว K แล้วคราวนี้ไปที่ด้านบนๆครับด้านบนสุดเนี่ย
ช่องค้นหากำลังแก้ไขตัวพิมพ์ใหญ่ K ตัวอักษรตำแหน่งจุดแทรกท้ายบรรทัดล้างข้อความปุ่ม
เราพิมพ์ K ไปแล้วนะครับเราปัดขวามา ปัดขวามา
ยกเลิกปุ่ม
ขวามา
K plus แอปปุ่ม
เนี่ยครับ K Plus App คือเขาจะเจอผลการเสิร์ชเลยผมก็บอกว่าสมาชิกครับ1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปตรงนี้เลยครับปึ๊ก
K plus แอป
แล้วสิ่งที่ผมอยากจะให้เช็คคือข้อมูล cellular ในแอป K Plus เปิดให้ใช้งานหรือเปล่าครับปัดขวามา
K plus แอปปุ่ม
ปัดขวามา
รูปภาพกล้องปุ่มสวิตช์ Face ID ปุ่มสวิตช์เปิด Apple Intelligence ค้นหาปุ่มการแจ้งเตือนป้ายข้อมูล cellular ปุ่มสวิตช์ปิด
นี่แหละครับ
เพื่อสลับระหว่างค่าการแจ้งข้อมูล
เนี่ย
cellular ปุ่มสวิตช์ปิด
ในแอป K Plus
สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
เครื่องของสมาชิกไม่ได้อนุญาตให้ใช้ข้อมูล cellular ก็คือ ออกไปนอกบ้าน จะโอนเงินไม่ได้อาจ จะเป็นการป้องกันอีกระดับหนึ่งไว้มันก็เป็นข้อควรระวังที่ดีนะดังนั้นจะโอนได้ตอนที่มี Wi-Fi เท่านั้น ดังนั้นผมก็เลยบอกว่าข้อมูล cellular เนี่ย
ข้อมูล cellular ปุ่มสวิตช์ปิด
ใน
แต่
K Plus App นะครับในการตั้งค่าในแอปใน K Plus และเข้ามาที่ข้อมูล cellular ใน K Plus App เนี่ยให้ข้อมูล cellular 1นิ้วแตะ2ครั้งให้
เปิด
เปิดคราวนี้ Home ออกมาครับ แล้วลอง
Home โฟลเดอร์ชาพิน3แอปโฟลเดอร์การเงิน8แอปรายการใหม่ 10 กำลังหน้าที่1จากคลังสลิป
ลองเข้า K Plus ใหม่
K Plus รายการใหม่ 10 รายการ
ลองเข้า K Plus ใหม่นะครับ 1 2 3ปึ๊บ
แต่2ครั้งเพื่อเปิด K Plus ขออภัย
อ้าวยังขออภัยอยู่เลยเพราะอะไรครับเพราะเรายังเมื่อกี้ยังไม่ได้ปิดแอปเราก็ปัดขวามา
ไม่พบสัญญาณอินเทอร์เน็ตกรุณาตรวจสอบตกลงปุ่ม
ปัดขวามา ที่ตกลงแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งอีกทีนึงปึ้ง มาไหม
เมนูลัด
นี่มาแล้วนี่ครับ
รายการแท็บ K บวกมาริคิธุรกรรมแท็บ3จาก5
นี่ครับ ใช้งานได้แล้วครับโอนเงินได้แล้วก็ ไปโอนเงินจ่ายค่า อะไรก็ตามที่เราต้องจ่ายเนาะนี่ก็เป็นวิธีการ แก้ไขหรือเวลาเจอกรณีศึกษาเราไม่รู้หรอกว่าแต่ละเครื่อง
K Plus
แต่ละอุปกรณ์เนี่ยมีการตั้งค่าอะไรบ้าง
9:39
ใกล้ๆเปิดบริการหมอคอมตอน 10 โมงนะครับ ก็ บริการหมอคอม มีการหยุด ให้บริการนะครับผมงดให้บริการวันที่ 27 ที่ 8เนาะเพราะผมติดไปสัมมนาบุคลากรโดนไปเขาเรียกว่าละลายพฤติกรรมด้วยนะ อบรมบ่มนิสัย อ่ะ โอเคก็นี่เป็นกรณีศึกษาใครเจออาการแบบนี้อาจจะต้องลองดูหลายๆทิศหลายๆทางเพราะว่าแต่ละกรณีแต่ละเรื่องราวเนี่ยมันไม่มีคำว่าเหมือนกัน บางทีผมเองก็อาจจะต้อง วิเคราะห์แล้ววิเคราะห์ถูกบ้าง ผิดบ้างก็เยอะบางทีช่วยเหลือได้ก็ดีใจด้วยช่วยเหลือไม่ได้ก็รู้สึก เปลี่ยนชื่อดีกว่าเราเป็นหมอคอมไม่ใช่แล้วนะแต่เอาเป็นว่า มี10เคสเราช่วยได้สัก 2-3 เคสเราก็ดีใจแล้วแล้วก็ถ้าอันไหนช่วยได้แล้วมันเป็นกรณีศึกษาผมจะมาทำแบบนี้เพื่อให้มีกรณีไว้ว่าเจออาการใกล้เคียงกัน
ไปหน้า
ลองดูแบบนี้ไหมอาจจะเป็นแอปอื่นก็ได้ ว่าเจอโค้ดอย่างเงี้ยเมื่อกี้เขาบอก106ใช่ไหมอย่าง K Plus เนี่ยก็เพราะเหตุนี้นะครับเพราะคุณปิดการใช้สัญญาณ cellular กับแอป K Plus ไว้ โอเควันนี้ลาไปก่อนแล้วครับกับบริการหมอคอม1414 Plus ครับสวัสดีครับผม